ไปครับไปยามหนูยามเช้า อยู่ใกล้บ้านคนไม่รู้หมาจะคาบไปหรือเปล่า แล้วก็หลบรถโลก หลบรถโลกแล้วก็หลบรถ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้มายามหนูครับ เป็นหมายนาเกี่ยวข้าวแล้วครับ ข้าวลูกข้าว ลูกข้าวเริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มเขียวๆขึ้นมาแล้วครับประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ไม่มีเวลามาดักสักที ถือโอกาสมาดักครับเมื่อวานตอนเย็นไม่ได้ถ่ายดูครับโทรศัพท์ขึ้นความร้อนอีกแล้วหลังจากไปสอยไข่มดแดงมาครับ มาครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง คนละซับคนละไลค์คนละแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย นี่ครับทางลื่นๆเลย มีตัวแน่ครับอยู่ว่าจะได้หรือเปล่า หลังแรกเป็นไงอะชึบ โอ้โห นี่ครับ ดูยังสวยหนูครัวตัวใหญ่แน่ครับนี่มีรอยเท้าด้วย ไม่เอาครับเหยื่อเป็น กลับเป็นกับเหล็กครับเหยื่อเป็นรองเท้าตัดหัวเชื้อครับ นี่ครับสวยๆเลย อยู่ใกล้ถนนนะครับใกล้บ้านนะ หมามันกวนด้วยครับ อันนี้ดักใกล้ๆกันเลยครับ2 อัน เป็นไงครับอันนี้ มันยุบๆแปลกๆครับหมามันกวนหรือเปล่าเนี่ย ไม่โดนครับ เอามันอุดรูครับเมื่อวานมันไม่อุดครับนี่เริ่มอุดรูแล้วครับนี่ แปลกครับ <laughs> โห มั่นใจมากครับนี่มีรอยเท้ารอยอะไรใหม่ๆนะครับ นี่มันมาเข้ารูนี้ครับโหอย่างนี้ เหยื่อไม่กินนะโดนฟ้าผ่าครับทางสวยๆอย่างนี้ไม่น่ารอด บ่วงก็มันวิบวับวิบวับครับแล้วมันไม่ตายอะมันดิ้นอะหมามันเห็นมันชอบมาคาบไปครับ แต่ฟ้าผ่านี่งับอยู่นี่ อยู่อย่างนั้นเลยครับ แต่บ่วงก็น่าดักครับเดี๋ยวค่อยมาคิดหาวิธีอีกทีครับ เปิดหัวมาก็ ยังไม่โดนครับโอเคครับ ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยนะครับ ดักไว้10 กว่าหลังครับ ตอนเย็นละมาช่วยชาวนาครับ ครับมาดูอีกฝั่งครับ ยามเก็บไปพร้อมกันเลยครับ เมื่อวานนี้เดินเลาะครับเลาะทั่วทุ่งเลย นี่มันเป็นรูเก่าๆไม่รู้ว่าตัวยังอยู่หรือเปล่าครับเกี่ยวข้าวไปหลายวันแล้วด้วยถ้าเกี่ยววันแรกมาในคืนนั้นเนี่ยออกแน่ครับ แต่บางรูนี่อยู่แน่ครับ1,000,000% เพราะว่ามันยังมีร่องรอยการเดินการคุยอยู่ครับ โอเคครับมา อาชี อ้าวกลับเด้งครับ นี่ครับ มันอ้วนสวยๆนะครับ หนูครัวตัวสวยๆครับว่าแล้วตัวยังอยู่ครับ รอยคุยใหม่ๆยังอยู่ครับตัวอยู่แน่ โอเคนะครับ แต้มแรกมาแล้ว ตัวอ่อนๆอยู่นะครับน่าจะเข้าเมื่อ เช้ามืดนี่แหละครับ ประมาณหลังเที่ยงคืนมาแล้วครับ หัวค่ำไม่น่าเข้าครับโอเคมาแล้วครับแต้มแรก แก้วครับ อีกอันเป็นไงครับอีกอัน อันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นหนูครัวน้อยครับ รูไม่ใหญ่ แต่ถ้าได้ก็โอเคอะชึบ โอ้โหอันนี้ไม่เอาครับ นะครับ ดักไว้นี่ครับมันไม่มีทาง <laughs> มันเป็นขึ้นลงครับดินมันเป็นแข็งนะ เป็นทางขึ้นทางลงไม่ใหม่นะครับรอย น้ำคงน้ำค้างมันเปียกน้ำค้างแล้วมันรูดขึ้นไปครับ ไม่โดนครับอันนี้หรือมันเป็นงู หรืองูเข้าไปอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> คาดเดาครับโอเคครับ แต้มแรกมาแล้วอย่างน้อยไม่แห้วแล้วครับ มาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยครับว่าจะได้กี่แต้มครับ หนูครับตรงปวกอีกอัน อันนั้นก็หนูครัวน้อยครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ดักๆว่ามันถ้ามันไม่ใช่หนูเล็กจนเกินไปผมก็ดักหมดนะครับ เพราะหนูเล็กมัน ไม่ค่อยชอบหนีบเพราะมันหนีบไม่โดน ถ้าเป็น5 นิ้วเนี่ยโดนแน่ครับ5 นิ้วมันเคยได้2 ตัวเลยทีเดียว อันนี้ขุยแม่ใหม่นะครับมีตัวแน่ครับแต่ไม่รู้จะได้เปล่านะ อาชื่อเป็นไงครับเป็นไง ผลปรากฏการณ์ไม่เอาครับ มันไม่มีที่วางครับผมเลยวางเอาฟางแปะไว้ นี่ครับ คุยมาดินกระจายเลยครับเนี่ยเรามาเอาข้าวอะไรมากินครับ ไม่เอาครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าไม่ใช่ของเรากลับมาดูรูนี้กันอันนี้ <laughs> น้ำมันซึมมาครับน้ำมันซึมเข้านามา อ้าวเจอปูครับปุ๊บเรียบร้อย นี่ครับ ปูตัวเมียด้วย แก้ว <laughs> ได้ปูด้วยครับ <laughs> กำลังไต่เข้ารูเลย เนี่ยมันเป็นถนนเข้านาครับ รูเต็มหมดครับโหนี่รูใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้จะดักไงครับ เลยมาดักแอบๆตรงนี้มันมีสองทางเข้าออกครับ นี่ครับ ผมว่าตัวน่าจะยังอยู่นะ เนี่ยรอยหมามันกวนครับเนี่ย รอยหมากวน แต่มีน้ำแล้วหมาก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับ ใกล้บ้านคนใกล้ถนนนะครับหนูระแวง นะครับอันนี้จะโดนไหม ไม่เอาครับ ดูครับ มันเอากลับมาเย้ยนี่มันเอาหอยมาเย้ยครับเมื่อวานไม่มีนะเนี่ยหอยน่ะ นี่ครับหอยเชอรี่ รูสวยๆเลยครับครัวก็ครัวใหญ่เลยอะ นี่ครับ <laughs> หอยเชอรี่มายัดไว้ใต้ กลับอีก <laughs> โอ้ยนี่ครับ หอยเชอรี่งัดได้กลับร้อยกัดหน่อยนึงด้วย ฉลาดจัด มันเอาหอยเชอรี่มายัดใต้กลับได้ไงครับนี่ <laughs> นี่ครับร้อยกัดหน่อยนึงแต่ไม่ลั่น มันจะลั่นได้ไงครับ <laughs> หอยเชอรี่มันมายัดอยู่ใต้กลับครับ เหยียบไปก็ติดหอยเชอรี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับเมื่อวานไม่มีนะหอยเชอรี่เนี่ย โอ้โห ต้องมีซ้ำแน่ครับอย่างนี้ สุดยอดจริง นี่ครับรูใหญ่ๆเลย ครัวก็ครัวใหญ่เลยครับ ควรตึ๊บแน่นะดูแล้วนะ ฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาแก้มือแน่ เขาจะทำนาปีครับเขาน่าจะ ยังไม่เผายังไม่ปั่นยังไม่ไถอะไรอะ ไม่รู้เขาจะสูบน้ำเข้าก่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ โอ้โหอันนี้รอยคุยใหม่ๆครับนี่เปียกๆเลย อย่าบอกคุยใส่กลับอีกอะ หนูใหญ่ครับอันนี้ อ้าว กลับหาย กลับหายครับ จะบอกอยู่ใต้ดินนะ หนูคุย ใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนูไอ้นั้นเปล่าครับหนูแผงอะ ขุยเริ่มเทิมเลย ตอนแรกเมื่อวานไม่มีครับตรงเนี้ยผมปาดเรียบๆเลย ปาดเรียบๆแล้วก็วางไว้ตรงเนี้ยครับแล้วก็ฟางแปะไว้ หายครับ ฟางก็ไม่แตกกลับหายได้ไง หรือพวกมายามแล้วก็เอาฟางโปะไว้อย่างเก่า มาครับ มาลุ้นหลังนี้ สุดทางแล้วครับจอดรถแล้วเดี๋ยวเดินเอาครับ หลังนี้นี่ทางไอ้ยี่ครับ รูใหญ่ๆขุยใหญ่ๆทางใหญ่ๆครับผมว่าน่าจะเป็นหนูแผง เดาเอานะ ไม่รู้จะโดนป่ะครับ นี่ครับ รูบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับรูยังสวยอะ ผมเดาว่าอย่างนี้ครับไปไปมาๆไงก็ต้องโดนอะ ขอให้โดนครับ โอ้ย ได้ครับแต่เป็นลูกหนู ลูกมันเพิ่งโตครับ นี่ กลับมาในตำนานครับ ขนยังนวลๆอยู่เลยครับนี่ <laughs> อ้วนตึ๊บ โอเคครับ นี่ครับรอยมันกัดสวยๆเลย ตัวมันยังไม่โตครับนี่ ตัวเพิ่งวัยรุ่นครับ โอเคครับได้ตัวก็แจ่มแล้วครับกระดูกกรอบๆ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ โพงเยอะมากครับนี่ นี่ครับ รอยกัดโพงสวยๆเลยเนี่ยมีตัวอยู่ครับ นี่ครับ อะไรครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> กับเหล็ก ครับ <laughs> กับเหล็กครับ นี่ครับรูไปเริ่มเลยครับเจ้าของนาเขาทักครับ นี่ครับ หนูคั่วนะครับ อันนี้หนูแผงอ่ะได้ลูกมัน ครับ มาครับลุ้นหลังนี้กัน อ้าวอันนี้ก็โดนครับ เป็นหนูครัวจริงๆด้วยครับ โอ้ยสองหลังติดเลยครับตรงนี้หมาน โอ้มันเข้าด้านข้างครับนี่ เห็นไหมเข้าด้านข้างด้านหลังครับ มันเป็นโล่งๆนะครับผมเลยวางไว้ วางแล้วก็เอาฟางแปะๆ เป็นเอารองเท้าแต่ว่าเราฉีดหัวเชื้อครับ ให้มันมีกลิ่นนิดหน่อยมันไม่ทันได้กัดแล้วครับมันเป็นกระเดื่องเหยียบถ้าเหยียบปุ๊บก็ลั่นเลย เราทำแบบที่เหยียบเป็นเกือกม้าครับ เอาละครับสองหลังติดแล้วตรงนี้ <laughs> ครับ มาครับหลังนี้เป็นไง หมันต่อเนื่องนะโอ้โหอันนี้ไม่โดนครับ เนี่ยรูตั้ง 4-5 รูมีตัวเดียวได้ตัวเดียวตรงนี้ อันนี้ไม่โดนครับนี่ โอเคครับสองเต็มติดเลยครับ มัน ไซส์เดียวกันหมดเลยรุ่นๆเลยครับ นวลๆ นี่ครับผลงานวันนี้3 ตัวครับ หนูครูรัวๆครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็กระดูกกรอบๆครับ พอได้ค่าน้ำมัน ค่ากับข้าวอยู่ครับ มาไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่มีอยู่กลางๆหมู่บ้านครับบ้านผมอยู่ท้ายหมู่บ้าน ครับ หาอยู่หากิน ง่ายๆครับ มีหมายดักหนูแล้วก็ดักหนูครับน้ำมาแล้วก็หาปลาครับ พอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามารับชมให้กำลังใจครับ และผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ครับ ขอบคุณมากๆครับ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับ เยี่ยมครับวันนี้ไม่แห้วครับแต่ก็ ไม่หมานเท่าไหร่ก็โอเคครับได้ตัวแล้วก็ แจ๋วครับ